สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็เด็กๆนะคะ สัปดาห์นี้ครูแก้วอยากจะให้เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยสรรหาผีเสื้อนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาระการเรียนรู้ต่างๆ เรามาฟังเพลงหนอนผีเสื้อกันก่อนนะคะ ฟังกันเลยจ้า
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ค่ะเมื่อเด็กๆได้ฟังเพลงกันแล้ว ทีนี้มาพบกับสาระการเรียนรู้นะคะว่าหน่วยสรรหาผีเสื้อเนี้ยมีสาระการเรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของผีเสื้อนะคะ อาหารของผีเสื้อ วงจรชีวิตของผีเสื้อที่อยู่อาศัยของผีเสื้อ ประโยชน์และโทษของผีเสื้อนะคะ แต่ครูแก้วอยากให้เด็กๆได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตของผีเสื้อมาเรียนรู้กันเลยจ้า
เด็กๆหลายคนรู้จักผีเสื้อใช่ไหมคะ ผีเสื้อคือแมลงที่มีปีกสวยงามชอบดื่มน้ำหวานจากดอกไม้ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่ากว่าจะเป็นผีเสื้อแสนสวยที่เราเห็นกัน ผีเสื้อมีการเจริญเติบโตอย่างไร เดี๋ยววันนี้ครูพลอยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การเจริญเติบโตของผีเสื้อ หรือก็คือวงจรชีวิตของผีเสื้อ ขั้นที่หนึ่ง ไข่ ผีเสื้อจะออกลูกเป็นไข่ จะออกไข่ตามใบไม้ครั้งละหลายๆฟอง ไข่ของผีเสื้อจะมีลักษณะเป็นวงกลมเล็กๆ มีสีขาวหรือสีเหลืองเกาะบริเวณใบไม้ ถ้าเด็กๆไปสังเกตตามใบไม้ อาจจะเห็นไข่ของผีเสื้อได้นะคะ ขั้นที่สอง หนอนผีเสื้อ เมื่อไข่ของผีเสื้อฟักออกมา ก็จะเป็นเจ้าหนอนตัวเล็กๆ เราจะเรียกว่าหนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อจะกินใบไม้เป็นอาหาร ขั้นที่สาม ดักแด้ เมื่อเจ้าหนอนกินใบไม้จนเติบโต พอถึงเวลาเจ้าหนอนก็จะชักใยออกมาห่อหุ้มตัว กลายเป็นดักแด้ เพื่อรอเวลากลายเป็นผีเสื้อ ขั้นที่สี่ ผีเสื้อ เมื่อเวลาผ่านไป ดักแด้ก็จะมีผีเสื้อออกมา กลายเป็นผีเสื้อแสนสวยอย่างที่เราเห็นกันค่ะ สรุปวงจรชีวิตผีเสื้อ หนึ่ง ไข่ เมื่อไข่ฟักก็จะกลายเป็น สอง หนอนผีเสื้อ เมื่อเจ้าหนอนเจริญเติบโตขึ้น ก็จะชักใยออกมาพันรอบตัว กลายเป็น สาม ดักแด้ เมื่อเวลาผ่านไปจากดักแด้ ก็จะกลายเป็น สี่ ผีเสื้อ เมื่อผีเสื้อผสมพันธุ์กัน ก็จะออกไข่ กลายเป็นหนอนผีเสื้อ แล้วก็กลายเป็นดักแด้ สุดท้ายก็จะกลายเป็นผีเสื้อ และเริ่มผสมพันธุ์เพื่อออกไข่ต่อๆไป
ค่ะทีนี้ครูแก้วให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าสัปดาห์นี้มีใบงานอะไรกันบ้างนะคะใบงานแรกนะคะก็มีผีเสื้อกับดอกไม้ให้เด็กๆระบายสีภาพผีเสื้อ ใบงานที่สองก็เป็นภาพผีเสื้อนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพผีเสื้อให้สวยงามใบงานที่สามนะคะเป็นวงจรชีวิตของผีเสื้อ นะคะให้เด็กๆเรียนรู้ว่าก็กว่าจะมาเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยมันมีวงจรชีวิตขั้นตอนอะไรกันบ้างนะคะตั้งแต่วางไข่มาเป็น ตัว หนอนตัวดักแด้แล้วก็มาเป็นผีเสื้อนะคะใบงานต่อมาค่ะเป็นใบงานให้เด็กๆโยงภาพเหมือนของผีเสื้อเป็นการฝึกการสังเกตนะคะว่าผีเสื้อตัวไหนมีสีสันมีลักษณะที่เหมือนกันก็ให้เด็กๆโยงนะคะ แล้วก็ใบงานต่อมาค่ะมีผีเสื้อหนึ่งตัวแล้วก็มีจุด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 นะคะให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประของผีเสื้อนะคะแล้วก็ใบงานต่อมาค่ะให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยประนะคะเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษค่ะ A apple นะคะใบงานต่อมาก็เป็นตัว B นะคะ B butterfly นะคะเป็น ตัว พยัญชนะให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆต้องทำได้แน่นอนใช่ไหมคะแล้วอย่าลืมเขียนชื่อมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ค่ะแล้วก่อนจากการครูแก้วก็ไม่ลืมที่จะฝากเด็กๆนะคะ ให้ดูแลสุขภาพก่อนออกจากบ้านครั้งหนึ่งคราใดก็ไม่ว่านะคะอย่าลืมสวมแมสนะคะลูกสวมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็อย่าลืม ล้างมือด้วยเจลนะคะด้วยเจลหรือว่าน้ำสะอาดหรือฟอกสบู่นะคะเพื่อ จะฆ่าเชื้อที่สามารถอาจจะติดมากับมือของเราได้นะคะก็อย่าลืมนะคะ ไปที่ร้านค้าหรือว่าไปที่มีชุมชนหนาแน่น มีผู้คนเดินมากมายก็อย่าลืมพกเจลนะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์ล้างมือทำความสะอาดค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ ครูแก้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ